โอเคนะครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่ในโหมด ซี วี ซี เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับผม Top Gamer เก้าสิบสาม ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับวันนี้นะครับก็เรามาอยู่ในโหมด ซี วี ซี เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับโอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะลงคลิปบ่อยๆนะครับผมตัวนี้นะครับอ่ะโอเคจังหวะนี้เอาไงดี เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยทำไมเขาวิ่งเร็วจัดเลยวะ อ๋อ เฮ้ยลาแล้ว เฮ้ยเหลือตัวเดียวนี่หว่า เขาอยู่ไหนครับเนี่ย เอาอยู่ตรงนี้เหรอ ป้าง เรียบร้อยนี่ผมไม่ได้ skill เลยนะครับเนี่ย <laughs> เออไม่ได้ skill จริงๆด้วย โอเคตอนนี้นะครับผมก็มาสู่เกมที่สองนะครับหรือว่ารอบที่สองแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับเกมแรกผมก็ไม่ได้ skill เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ มาก็ เพื่อนๆของผมก็ไม่ตึงนะ ดูดูดูชงแล้วไม่ตึงเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ไปต่อไม่รอแล้วนะครับตอนนี้นะครับ จังหวะนี้ อ้อมขวามา เจอศัตรูอยู่ไหนครับเนี่ยไม่เห็น อยู่ไหนครับเพื่อนเฮ้ย นี่ ใส่ skill ดิงมาเหรอ skill ดิงมาเหรอไม่กลัวไว้เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเขามีสองตัวเขายิงช่วยกัน เพื่อนเพื่อน เฮ้ยอย่ามาอย่ามาบอกแล้วว่าอย่ามา ยิงไปเพื่อน มา เรียบร้อย มาตอนนี้เป็นโหมด ซี วี ซี ธรรมดานะครับผมไม่ใช่โหมด ซี วี ซี แรงนะครับตัวนี้นะครับ ซี วี ซี แรงนะครับผมมันตึงเกินนะครับตัวนี้นะครับผม เล่นไม่ค่อยชนะนะครับ หรือว่าผมหรือว่าเป็นเพราะผมไม่ตึงนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยเลยกันเลยครับผม สำหรับเกม Free Fire นะครับผมตัวนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าคนเขาเลิกเล่นกันหรือยังนะครับผมตัวนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็กำลังฝึกมือนะครับผมตัวนี้นะครับ เอาแล้ว ขอซ้ำไปก่อนด้วยกัน จังหวะนี้เหลือแค่สองตัว เอาไงดีอยู่ข้างบนยิงดาวไปครับสองตัว เฮ้ยเฮ้ย จังหวะนี้ขอเข้าชาร์จหน่อยนี่ครับปึ้งอ้าว นี่เข้าลาวตอนไหนวะเนี่ย ขอเก็บของหน่อยเฮ้ยของไม่มีเว้ย นี่เข้ามาตอนไหนวะ อ๋อไอตัวนี้มันดาวอยู่แล้ว เออลืมดูเว้ย มาเกมสุดท้ายแล้ว ขอเลือกไอวอล เกาะสาม โอ้ ตอนนี้ผมก็ยังเล่นไม่ตึงเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้นะครับก็กำลังฝึกมืออยู่ มาขอจับ เอ ดับหน่อยดิ
ไปตรงนั้น
ป้าง ป้างดาว เฮ้ย เฮ้ยซับผิด เฮ้ยมือผมเป็นอะไรวะเนี่ย ออกมาดิ เอา โอ้โหยิงลม ผมเนี่ยครับยิงลม ไปเหลือสองตัวเองเพื่อน จังหวะนี้ ป้างเรียบร้อย นี่ สับตอนนี้ทำไมมัน อ๋อเขาอยู่ข้างบน อ้าวเล่า โอ้โห โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามผมด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสาว Garena Free Fire ทุกคนนะครับผมตัวนี้นะครับ